จ๊ะเอ๋ ได้ยินเสียงหนูไหมพี่ พิมพ์บอกหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงหนูไหม พี่มีประแจไหมนั่น ชัดจ้ะพี่มีประแจไหมนั่น เดี๋ยว บอ <laughs> ใส่แล้ว ลองขึ้นดูค่ะบ่มีว่าสันว่า สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้ติดลบ8 องศาแต่แดดออกค่ะ ทำงานบ้านเพิ่งเสร็จเนาะ หยุดพักผ่อน20-30 นาที แล้วจะทำต่อ 2 นาที กับหนึ่ง พี่ยังไม่กดไลค์ให้หนูเลย ไม่ไลค์ทำไมไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวนะ จ่วยว่าสันว่ากดแล้ว เห็นแล้วค่ะเพิ่งขึ้น เดี๋ยว เปิด iPad แป๊บหนึ่ง ไหนล่ะ อุ้ยท้องร้องยังไม่กินข้าวเลย ป้าดาสวัสดีค่ะ ทำงานบ้านยังไม่เสร็จเลย ขึ้นมา ทักทายคิดถึงจ้ะป้าดาเอาประแจไหมคะป้าดาขา พัดขึ้นแค่จะลองขึ้นแค่20 นาทีนะคะ ติด-8 องศาแต่วันนี้แดดออกค่ะมันไปทำงานเพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะ ไม่ได้ทำคลิปเอาจ้าฉันแป๊บนึงนะคะ อู้มันกดยากตรง <gasps> กดผิดอะ นะ ดีจ้าพี่ทอง หือฉันนะ3 ล้านท่านป้าดาพิมพ์มาใหม่ค่ะเมื่อกี้พัดกดบล็อกป้าดาหรือว่าพัดกดอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองขึ้นiPad ดูนะคะอันมันจอเล็กขึ้นมือถือเนาะ ลุง <laughs> มองหน้า พัดกดบล็อกป้าดาหรือเปล่าวะ ทำไมไม่เห็นป้าดา ไม่สบายไข้หวัดเล่นงานอยู่พักผ่อนค่ะป้าดา เหลือเท่าไหร่แล้วคะป้าดาของป้าดาน่ะ เดือนนี้พัดไปโยนให้ป้าดาหรือยังไม่รู้เนาะพัดลืมข่าว เห็นโอเคค่ะ กินยาพักผ่อนนะคะป้าดา แต่ยอดวิวของป้าดาเยอะนะยอดไปเก็บปลาน่ะ ไปหาปลาน่ะ พัดบ้าคงเดือนนี้คงจะครบแล้วล่ะเนาะป้าดาเนาะ มันก็เป็นเงินสะสมของเรานั่นแหละ ลุงทำงานไหมคะลุง ยังอยู่9จ้า เดือนนี้น่าจะครบแล้วเนาะป้าดาเนาะพัดว่าเนาะสิ้นเดือนนี้แหละ ของพัดก็ยังงง ตอนแรกว่าจะได้ก้อนที่3เดือนนี้แล้วนะคะแต่มัน ยังไงของพี่ยูก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะป้าดาลงช็อตไปก่อนค่ะ เพราะว่า ป้าดาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ ขึ้นแบบนี้ตอนนี้อ่ะเขากำลังดันที่ไทยค่ะ ยอดวิวแต่ละคน3-4 พันวิวเนี่ยขึ้นแค่20 นาที แต่ว่า มันยังไม่มาถึงยุโรปนะคะ ตอนนี้เขาดันอยู่ที่เอเชียค่ะ เหรียญไม่ขึ้นเลยของพัดก็เหมือนกันป้าดา ตอนแรกอะว่าจะได้เดือนที่แล้วแล้วมันไม่ได้ไง มันไม่ยังไม่ครบเกณฑ์ไง ก็งงเหมือนกัน เนี่ยถ้าป้าดาขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นแค่20 นาทีนะคะป้าดาเพราะว่าเขากำลังดันที่ไทยค่ะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเนาะเขาดันที่เอเชียเนาะ ตอนเนี้ยแต่มันยังไม่มาถึงยุโรป ใจเย็นๆป้าดางานบวชเริ่มมีละ <laughs> พี่ทอง เดี๋ยวเดี๋ยวป้าดา พัดอะ พัดอ้วนขึ้นจริงๆค่ะป้าดา เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพัดจะใส่หัวข้อนะคะ บางคนถามว่าทำไมพัดไม่ยิ้มเลยเนาะทำไมพัดไม่เห็นฟันอะไรเลยเนาะคือฟันพัดข้างหน้าน่ะมันห่างค่ะ พัดไม่มั่นใจที่จะยิ้มเนาะไปหาหมอฟันมาแล้วเขาก็ทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่แก้มป่องพะนะ แต่ วันที่16เขานัดไปตรวจนะคะ ไปตรวจว่าการที่เขาอ่ะขูดรากฟันอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว จากนั้นก็จะทำการ ให้เราไปกัดเป็นฟอร์มค่ะ เป็นฟอร์มฟันน่ะเนาะ เป็นฟอร์มฟันน่ะ รอจัดทรงใช่ค่ะ เนาะบางคนว่าเออทำไมพัดไม่ยิ้มเลยทำไมพัดไม่เห็นฟันเลย อันนี้คือพัดไม่มั่นใจตัวเอง คือฟันพัดไม่สวยข้างหน้านะคะ มันห่างออกเนาะขอบคุณ7 ล้านท่านกับ3 ล้าน love นะคะ มันห่างอ่ะป้าดามันเราอายุเยอะแล้วมันห่างอ่ะมันไม่สวยอ่ะ ถามพี่ทองดิ พี่ทองเห็นตลอด เนาะคือจะขึ้นมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังเนาะ <laughs> เพราะว่าเราไม่มีความมั่นใจ ในการยิ้มที่เราฟันเราไม่สวยข้างหน้าเนี่ย รอจัดวันที่16ค่ะ หมอนัดวันที่16 16มกรานี่แหละ เดือนนี้แหละ แล้วก็หมอฟันนะคะ แล้วก็ ไปตรวจ ไปเช็คลิ้นหัวใจวันที่22ห่างกันห่างเหมือนกัน ของพัดมันบิดด้วยนะป้าดา มันบิดด้วยนะ แล้วก็วันที่22พัดก็จะไปเช็คลิ้นหัวใจจากนั้นก็กุมภาก็บินค่ะ เนาะถ้าทุกอย่างโอเค เนาะ ป้าดาห่างเพราะว่าถอดอาจี <laughs> ขอบคุณ8 ล้านท่านแล้วก็5 ล้านเลิฟนะคะ เดี๋ยวก็โดนป้าดา ไม่ของพัดมันพัดไม่มั่นใจตัวเองไงป้าดา เนาะ อ้ายหวัดดีจ้า มารับชมด้วยจ้า ขอบคุณค่ะอ้ายเอาประแจบอ พี่รีสอร์ทวี รีสอร์ท ดีวิดีโอ สวัสดีจ้าอ้ายขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ8 ล้านท่านกับ5 ล้านเลิฟนะจ๊ะ เนาะ คือ มื้อนี้พัดก็เฮ็ดงานมื้อแรกของปีนะคะ ไปเฮ็ดงานมาเนาะแล้วก็ ตั้งแต่คริสต์มาสมาตั้งแต่คริสต์มาสมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดทำความสะอาดบ้าน เก็บของคริสต์มาสโน่นนี่นั่นค่ะ ก็เลย รอ ขึ้นทักทายพี่ๆคิดฮอดเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะพัดก็เลยแวะมาจ้ะขอบคุณ6 ล้านเลิฟด้วยนะคะ คุณรีสอร์ท <laughs> เอ๊ะแปลกเนาะประดามันเป็นเหรียญก็บ่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนไอ้ อุ๊เปลี่ยนไอ้ผ้าปูโต๊ะใหม่เนาะเอาของคริสต์มาสออก ปีนี้ที่ยุโรปคือหนาวมากนะคะ หนาวติดลบ กินข้าวแลงกับหยังน้อง อ๋อ หนูว่าสิอันนั้นหนูว่าสิลวกไอ้ซิ่งจี้แหม เขาเอิ้นซิ่งจี้ใช่ไหม ยังทันได้กินข้าวอันนี้เลย น้องโฟบสวัสดีจ้า เดี๋ยวพัดใส่ประแจให้นะ เดี๋ยวนะ ต้องจับดีๆ เดี๋ยว มันไอ้ไปกดบล็อก สวัสดีพี่พัดคนสวย ไม่สวยแล้ว ฟันพี่พัดห่าง ฟันพี่ พัด ไม่สวยอ่ะ ไม่กล้ายิ้มอ่ะน้องพบ <laughs> ขอบคุณ5 ล้านท่านกับ7 ล้านเลิฟนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานไปดูพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตไทย พาสปอร์ตไทยน่ะหมดอายุ ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาแต่พัดจะเช็ดจังใดบัดนี้ ดีจ้า พี่ทองสวัสดีค่ะ แต่ว่าเป็นหยังดอกพัดมีอันมันมีพาสปอร์ตของเยอรมันอยู่เนาะ แล้ว บ่กลับไปนี่ก็จะไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยค่ะ ไปต่อพาสปอร์ตไทย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเนาะ ทำงานบ้านเบรก ไปด้วย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปลงก็เลยขึ้นแบบนี้ค่ะ ยังไม่มีเวลาทำเลย วันนี้เจ้านายก็ทำงานเป็นวันแรก เนาะ จ๋าขา น้องวองขาว่าซั่น ขอบคุณ8 ล้านท่านนะคะ8 ล้านท่าน8 ล้าน love ขอบคุณค่ะ FC โฟไปเปิดร้านแป๊บค่ะ พี่ผัดไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะเดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วค่ะ น้องโฟพี่ขึ้น แต่มัน พี่ขึ้นประมาณ20-25 นาทีพอค่ะ ขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะ ขอแนะนำให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าใครทำช่อง YouTube อยู่เมืองไทย ให้ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังดันอยู่ที่เอเชียนะคะ อยู่ที่ประเทศอยู่ที่เอเชียเนาะประเทศไทยเขาก็ดันกันอยู่นะคะ แต่ยังไม่มาถึงยุโรปนะคะ เนาะคือยอดวิว ใครทำแบบนี้ปังยอดวิวเยอะค่ะเนาะ คนที่กำลังจะ ยอดวิวแล้วก็ยอดกิโลก็ขึ้นนะคะ ไม่ต้องขึ้นนานค่ะ ที่เมืองไทยอะเนาะ พี่ผัดไทยเอาประแจไหมคะพี่ ขอบคุณ8 ล้านท่าน8 ล้าน love นะคะ ขอบคุณนะคะ มา มามาจ้า กินข้าว กินข้าวเที่ยงกาแฟต่อ โอ้โห ดันแนวอื่นค่ะเบ้ยน้องโฟฟ เอาค่ะ กินข้าวเที่ยงกับอะไรคะพี่ผัดไทยพัดเพิ่งเลิกงานมาค่ะมาเลิกงานมาก็มาทำงานบ้านก็ยังไม่ทำอะไรเลยเนาะ หิวข้าวเหมือนกันแหละ ดันแนวอื่น <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 6 นาที ดันอะไรคะคนสวย เนาะ ชุดหุ่นแก้มป่องแล้ว ลดหุ่นแก้มป่องแล้ว จะลดแล้วค่ะป้าดา เสื้อผ้าใส่แน่นไปหมดแล้วเนี่ย โฟบสายบ้าครับ <laughs> อันนั้นมันของป้าดา พี่ทอง ลุง นั่นมันของป้าดา <laughs> ป้าดาตากปลาไว้ให้หนูหรือยัง เมื่อวานพ่อก็ไปเก็บบักกอกแม่จ้าเก็บบักกอกมันมาฝานตากแดดไว้ให้ สวัสดีทุกท่านเด้อจ้า จากพี่ผัดไทยเนาะ พี่ผัดไทย บ้านพี่ผัดไทยติดลบเท่าไหร่คะตอนนี้ เมื่อเช้าพัดตื่นไปทำงาน ตอนนี้ติดลบ8ค่ะ เยอรมันแต่ฟินแลนด์ นอร์เวย์นี่ลบ สวีเดนนี่คือลบเยอะเลย หุ่นฉัน <laughs> ขออีก3 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวพัดก็จะลงแล้วเนาะ ตอนนี้ที่ไทย1 ทุ่มผมนอนในมุ้งแล้วดูไลฟ์ พี่วันเพ็ญสวัสดีค่ะ พี่วันเพ็ญ พี่วันเพ็ญขาตอนนี้ของพี่วันเพ็ญ301แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ หนุ่มลาดพร้าวสวัสดี สวัสดีครับไผ่น้อหนุ่มลาดพร้าวนี่สวัสดีค่ะ -5ถึง8แล้วจ้าอู้เยอรมันก็เพิ่งจะเริ่มนะคะ สวัสดีครับแอดมิน พี่หนุ่มลาดพร้าวขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปเนาะพี่วันเพ็ญเนาะถ้าไปเยอะมันจะปลิวนะคะ เจ๊วาสวัสดีค่ะ พี่ทองคงของพี่ทองคงเหลืออีกสองใช่ไหมคะ ไปตามพี่วันเพ็ญให้พัดด้วยนะคะ ขอสูตรผัดไทยหน่อยครับเบ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ้านโฟบ16-16เหรอ หรือว่าบวกน้อง สวัสดีลุงว่าผู้ใดน้อนี่เนาะ ป้าดานางไหว้ เจ๊ยังไม่มีไม้ค้ำเดินใช่ไหมคะ โฟบบวกหนึ่งค่ะ น้องโฟบฝากพี่วันเพ็ญด้วยนะคะ ตอนนี้302แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็ พี่ทองคงพี่ทนทานน่ะอีกคนเนาะที่พี่เขาไปคอมเมนต์ให้พี่อ่ะ ไปตามหน่อยตอนนี้700จะ800แล้วค่ะ ขอบคุณ6 ล้านท่านกับ10 ล้านเลิฟนะคะ หนุ่มลาดพร้าว กุดลิ้วค่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย พี่เจ๊ว่าไม่มีนี่ สวัสดีครับทองคง นางไหว้ ป้าดาก็บอกคุณวันเพ็ญบวกหนึ่งจ้า ขอบคุณค่ะป้าดา ขอบคุณนะคะ โอมานนางไหว้จากเจวา <laughs> เนาะ ฝากพี่วันเพ็ญด้วยนะคะ เนาะ ช่วยๆกันนะคะ ปู <laughs> สามจอกสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ พี่วันเพ็ญช่วยๆกันนะคะ เขียนช้าตอบไม่ทัน ไม่เป็นไรจ้า ใครจะเอาประแจก็บอกผมนะ เอ้ยบอกพัดนะคะ ผมมารอวงแวง เอ้ยใครโน้นี่ พี่หมื่นสวัสดีค่ะ หรือจะว่าจะเป็นพี่ชาดำ สวัสดีป้านาสวัสดี หมื่นนางไหว้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทองคง จากพี่หมื่นนะคะ แม่นเลวนี่ <laughs> ใช่พี่ชาดำไหมป้าดา อุ๊ยชาดำ ว้ายเศรษฐีมา มาไม่อะไร มาไม่ <laughs> พัดเก่งไหมล่ะ <laughs> ขออีก3 นาทีนะคะ เดี๋ยวพัดจะขอตัวลงแล้วเนาะ สวัสดีคุณโฟบ ตอนเย็นก็ฝากเป็นไปเป็นกำลังใจให้พี่ทองคงด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงกลางวันแบบลุงเขาทำงานค่ะ ขึ้นไลฟ์ก็ลำบากเนาะ สวัสดีค่ะคุณโฟบ เนาะ ก็ พัดก็ดีใจเนาะจะได้กลับไทยแล้วเกือบ4 ปีแล้วเนาะไม่ได้กลับ <laughs> ทุกคนพี่ๆเพิ่งเข้ามาตอนหลังอาจจะไม่ได้ฟังพัดพูดเนาะทำไมพัดไม่ยิ้มทำไมพัดไม่ถ่ายรูปไม่ยิ้มโน่นนี่นั่นเนาะคือฟันพัดมันห่างออกนะคะพัดไม่ มั่นใจที่จะยิ้มเนาะตอนนี้ก็ทำแล้วค่ะ รอจัดอย่างเดียวนะคะ วันที่16ก็ไปตรวจค่ะ ขอโทษค่ะ ถ้าเขียนไม่ผิด ถ้าเขียนผิดเขียนดู ไม่เป็นไรค่ะ พี่วันเพ็ญมันฝากช่องพี่วันเพ็ญด้วยนะคะ พี่ๆขอสูตรเตี๋ยวให้ลุงวาหน่อยครับ <laughs> พี่ชาดำ <laughs> เนาะ พี่วันเพ็ญจะขึ้นไหมคะ ตอนเย็นขึ้นเนาะ ใส่บ่ได้แล้วล่ะบิกินี่ให้ประดา <laughs> โอเคค่ะ พี่วันเพ็ญ ตอนนี้พัดก็ใส่ไม่ได้แล้วค่ะเจ๊อ้วนขึ้นป้าดาบอกว่าแก้มป่องแล้วเนาะ ตี 1ตี 2ลุกขึ้นมากินข้าวเนาะเงึดเจ้าของ แต่ช่วงนี้คือเริ่มทำงานแล้วจะลดแล้วค่ะ เนาะ ขออีก1 นาทีนะคะทุกคนเนาะ ตอนนู้นบ้านน้องพัดเวลากี่โมง อ๋อ ตอนนี้บ่าย 3:15 นาทีค่ะ พี่เพนพี่วันเพ็ญ แต่ของพี่ตอนนี้บ่ายโมง 15ของพัดบ่ายโมง 15เหมือนกันค่ะ13.15ค่ะ มันก็เท่ากันนะคะพี่วันฝรั่งเศสกับเยอรมันเนาะ ไม่น้องโฟบเข้าใจไหมว่า ตั้งแต่น้องเมย์อ่ะตั้งแต่น้องเมย์เสียนะ คือพี่ไม่ได้ออกไปออกกำลังกายยังไง ปกติจะไปเดินกับน้องเมย์น่ะ ตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นก็คือเจ้านายพาไปเดินเนาะพี่จะได้ออกกำลังกายไปในตัว แต่ตอนนี้คือนั่งอย่างเดียวนั่งแล้วก็กินค่ะเนาะ บ้านป้าดาเท่าไหร่ตอนนี้ <laughs> พบ46อุ้ยตอนแต่ก่อนพี่ก็45 46 47เนี่ย พี่เลิกงาน5 โมงเย็นมานั่งก็ประมาณ5 โมงครึ่ง โอเคค่ะ พี่วันเพ็ญ ของพบเท่าไหร่16.16บ้านพบ พบอยู่ประเทศอะไรอ่ะ อ๋อโอมานเราลืมข่าว เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ครบเวลาแล้วนะคะ พัดขอบคุณป้าดา ขอบคุณพี่วันเพ็ญขอบคุณน้องพบขอบคุณพี่รีสอร์ทนะคะ ขอบคุณลุง ขอบคุณเจ๊วานะคะ ขอบคุณพี่หมื่น ขอบคุณพี่ผัดไทยนะคะ ขอบคุณพี่ชาดำนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จับไม้จับมือกันนะคะ ทุกคนช่วยๆกันเนาะ ทุ่ม17จ้า 23.00 นครับ พี่ชาดำอะไรของพี่อะ <laughs> โอเคค่ะ พัดขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ